เขาก็แล้วเลยสิพ่อมา
ดูต้นยางนี้ครับ ประมาณ หนึ่งคนโอบ หลักฐานหลักฐาน สีกระโปะเลย
ที่กระโปะห้ากระโปะ ที่
ห้า
ห้า
โอ้
โปะโปะละโลอันนี้โปะครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโลอันโลโลสองโล
ต้นเดียวเนี่ยนะ
กรีดในมือแล้วโปละโปเลยนี่
มือละโปเลย
เออมือละโป
โอ้สุดยอดเนาะ
โปะโลได้โมเมนโปะครึ่งโลได้
อัน
อันนี้มันปลูกพร้อมกันบ่คือโตแท้
แม่นปลูกพร้อมกันโอ้ยรักษาบ่ดีคือเขาบ่ได้ค่อยลำไรปานใดมัน
อืม อ๋อ เนาะ
ยางต้นนี้มันเป็นมาจังซี่ตั้งแต่ ได้
แต่เกิดเกิดแล้ว
ได้ปีสองปีเลยยางต้น
ต้องต้องเอาพันธุ์แบบนี้เนาะ
อืม มันพันธุ์หยังแหละตัวนี้
ดูดิ
ออกดีคัก
อืม
หลักฐาน
หกร้อยอีดอกเบิ่ง
อยู่
ผิวเบิ่งเปียกมัน
อยู่ในเนาะที่เขาบอกเอาเอาเอาถังสีมาลองโลดนั่นนะ
อยู่โน่นมันหอยบอล
ว่า อีหลีเนาะ ดูครับดู
ผู้หนึ่งกับซ้ำสองผู้เนาะ
มาดูครับตัวนี้ ปกติก็คือ อ่า จะ ประมาณหกมีดนะ เต็มกระปุกนะ นี่ครับประมาณ โดยรวมก็คือหนึ่งกระปุกนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก มีดนะ ที่กรีดนะครับแต่ต้นนี้นะ พิเศษกว่าคนอื่น พิเศษยังไงพิเศษก็คือ กรีดมีดเดียวนะ เต็มกระปุก นะ หรือประมาณครึ่งกระปุกนี่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร
น้ำยางออกดีมากเลยนะนี่กรีดสอง ต้นเดียวครับสองสองสองที่เลย นะครับ ก็นี่ก็คือผลนะครับของการใช้ปุ๋ยต้นทิพย์ของเรานะครับจากแต่ก่อนนะ ท่าน <coughs> ผู้ใช้นะ อ่า บอกว่าหน้าฝนนะครับ ยางจะไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าปกติเขาจะกรีดช่วงหน้าหนาวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือหน้าฝนก็ออกดีนะ นะครับ จะพักยางประมาณ ช่วงเดือน มกรานะครับถึงไปถึง ต้นต้นฝนนะครับก็คือประมาณ กุมภานะครับออพฤษภา นะครับมิถุนายนนะครับ นี่ครับ
บ่เหลียว
นี่คือมีดที่สาม
มาตำมาโลด แลกลำกันโลด
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน
นะครับ